สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามเที่ยงยามบ่ายครับพี่น้อง มาจิบกาแฟด้วยกันครับ อากาศครึ้มๆฝนตกนิดหน่อยครับที่บ้านสวนครับพี่น้อง มาจิบกาแฟด้วยกันนะครับพี่น้อง เออเนาะน่าเป็นอากาศแบบนี้น่าเป็นไข้ครับพี่น้องครึ้มมากเลยครับพี่น้องมาจิบกินกาแฟด้วยกันครับ ดื่มกาแฟด้วยกันครับพี่น้องนี่ กาแฟดำครับ อร่อยรสชาติกินแล้วสดชื่น ตามด้วยขนมครับขนมไข่ นี่ครับพี่น้องขนมไข่แกะแกะน้อยแกะน้อยเร็ว นี่ครับพี่น้องขนมไข่ตามด้วยขนมไข่ แล้วก็จิบด้วยกาแฟดำครับพี่น้อง เช้ากับกลางวันครับกินแค่สองเวลาครับพี่น้องกาแฟดำ ทีนี้ทีนี้ชื่นใจชื่นใจพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง